สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันนะคะ วันนี้เจอกันเล็กก็ยังอยู่ฮ่องกงอยู่นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาคุยนะคะในเรื่องของว่า เราอาจจะท้อในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการท้อในชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่านั้นอย่าท้อนะคะน้องเล็กเป็นกำลังใจให้ในฐานะที่ว่าคนคนหนึ่งนะคะที่ผ่านวิกฤตชีวิตมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ว่าถ้าเกิดเราท้อเราเบื่อเราหน่ายเราอะไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องดึงใจของเราแล้วก็ตั้งสตินะคะแล้วก็ปลอบตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วสักวันหนึ่งเราก็จะสำเร็จแล้วก็ มีความสุขมากนะคะ เราอาจจะตอนนี้เราอาจจะเจอปัญหามากมายนะคะ เจอปัญหามากมายเราค่อยๆนะคะ ค่อยๆแกะค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละขั้นทีละข้อนะคะ อาจจะบางคนอาจจะมาพร้อมกันเลยอย่างมืดแปดด้านประมาณนั้นนะคะคำว่ามืดแปดด้านเนี่ยถ้าเราแก้ด้านหนึ่งนะคะ แสงสว่างก็จะส่องมานะคะ ด้าน 2 ด้าน 3 หรือก็ถึงด้าน8เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยโล่งโปร่งได้นะคะ อันนี้ก็น้องเล็กมีประสบการณ์แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราให้คิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่า เราปรารถนาสิ่งใดนะคะ ถึงเวลาอันเหมาะสมนะคะ สิ่งนั้นจะมาหาเราเองแต่ว่าถ้าสิ่งนั้นจะมาหาเราเนี่ยเราจะต้องทำตัวของเราให้เหมาะสมกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าจักรวาลจะหยิบยื่นให้เราใช่ไหมคะจักรวาลเขาต้องการหยิบยื่นให้สำหรับคนที่เหมาะสมกับสิ่งนั้นนะคะ ในสิ่งนั้นแล้วก็เวลานั้นเท่านั้นนะคะที่จะได้ แต่ถ้าใครล้มเลิกกลางคันจักรวาลก็คงจะไม่ส่งให้สิ่งที่เหมาะสมกับเรา สิ่งที่ล้ำค่าคู่ควรกับเรา ทุกท่านจำไว้เลยนะคะว่ามีอยู่จริงมีอยู่จริงเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งน้องเล็กประสบมาแล้วนะคะว่ามันมีอยู่จริงมากๆเลยนะคะ และทุกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่เหนื่อยเปล่านะคะ บอกเลยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะว่าเราอย่าท้อเราลงมือทำอย่างด้วยความสุขนะคะ ความสนุกแล้วก็แม้ว่าอาจจะเป็นอะไรที่ลำบากกายลำบากใจนะคะ แต่เราก็พยายามว่าสิ่งที่เราทำเหตุการณ์เฉพาะหน้าปัญหาเฉพาะหน้าของเราเนี่ยเราทำอย่างมีสติเราอยู่กับมันมีความสุขนะคะ แล้วสักวันหนึ่งนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่น้องเล็กประสบความสำเร็จอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จแล้วสิ่งตรงนั้นเราได้แล้วเนี่ยทุกท่านเราจะไม่คิดเลยว่าอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเราเหนื่อยสายที่เขาบอกว่าเหนื่อยสายตัวแทบขาด อะไรประมาณนี้นะเราไม่นึกถึงเรามีแต่ความภูมิใจ เรามีแต่ความ เข้าใจตัวเองแล้วมีความที่ขอบคุณตัวเองที่เราไม่ยอมแพ้นะคะ การที่เราไม่ยอมแพ้เนี่ยเราคิดว่าไม่แพ้เนี่ยฉันไม่แพ้เนี่ยเราก็ชนะไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอย่าไปเก็บเอาแค่ อย่าไปคิดว่าอ่ะฉันพร้อมก่อนแล้วฉันจึงจะมีความสุข บางครั้งปลายทางความสุขอาจจะไม่เท่ากับระหว่างทางก็ได้ เพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยเราจะต้องมีความสุข นั่นก็คือเราจะต้องสนุกกับงานนะคะ คนสำราญงานสำเร็จอันนี้ข้อนี้แท้จริง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ